เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์นี้ มันถึงโยงไปสู่ว่าใกล้แล้วครับ ใกล้ถึงวันเลิกทาส เราตั้งเป้าว่าสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกปีหน้า ไม่ใช่ชาติหน้า ให้มันโกหกไปเลยครับตอนนี้โกหกไปเรื่อยๆโกหกไป สัมภาษณ์ใครก็โกหกไปอ้างว่าส่งต่างประเทศให้มันโกหกไป เดี๋ยวเราจะเจอคนจากต่างประเทศที่อยู่ในโลกมุสลิม เขามาบอกเองแหละว่า ฮาลาลจากประเทศไทย ไม่มีความหมายต่อประเทศเขา เดี๋ยวเขาจะพูดเอง ถึงตอนนั้นก็น่าแหกตอนนี้เราก็ลุยไปเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับปรากฏการณ์ที่สามสำนักข่าวนี้นำเสนอข่าวนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนและหวาดวิตกให้กับ พวก แก๊งคอลเซ็นเตอร์ สะเทือนครับ คุมสื่อของตัวเองทั้งหมดไม่ให้ออกข่าวนี้อ้าวสมัยผมแพ้คดีวันนอ ที่จังหวัดยะลาศาลตัดสินชั้นต้นตัดสินจำคุกห้าปีไม่รอลงอาญาไปไล่ดูสิครับสื่อไหนเสนอบ้างทุกสื่อเลย แต่วันนี้เรื่องนี้เขาชนะมันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ต้องเอาเรื่องนี้ มาฉลองแล้วก็ปิดจ็อบอปปส ทำไมไม่ยอมให้สื่อเหล่านั้นออกข่าวเรื่องนี้ครับทั้งทั้งที่เป็นชัยชนะ เห็นไหมครับทุกท่าน ไม่กล้าออกข่าว ไม่กล้าครับ เพราะรู้ว่าตัวเองเป็นโจร โจรย่อมไม่อยากให้ใครเข้ามาใกล้ชิดไม่อยากให้ใครมาสนใจกูอยากอยู่ในเงามืด ต่อให้ชนะกูก็ไม่ฉลอง เห็นไหมครับเห็นพิรุธไหมครับ แต่ยังมีมติชน อิสราและ เอ็ม Today ช่วยออกข่าว เพราะฉะนั้น หลังจากนี้ไม่ว่าเราจะขับเคลื่อนอะไรเรื่องฮาลาล ขอให้ผอ.ดีและทุกท่าน ชื่นใจเถอะครับว่าอยู่ในสายตาของสื่อเหล่านี้ ขอให้เราเดินทางไปทำในสิ่งที่ถูกต้องตรงไปตรงมาและเอาความจริงไปเปิดเผย เอาความจริงไปเปิดเผยให้คนที่ไม่รู้จักฮาลาลได้รู้ซะว่าตรามันหน้าตาอย่างนี้ แล้วตราหน้าตาอย่างนี้ ไปติดอยู่บนสินค้าแทบทุกชนิดในเซเว่น ไม่ได้ติดฟรี เก็บเงินค่าตราเก็บมหาศาลปีละสามแสนล้าน ไม่จ่ายภาษีไม่ชี้แจงว่าเอาเงินไปไหนเก็บมายี่สิบเอ็ดปีแล้วครับ ไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดปีแล้ว ออกตรามาปีสี่สิบ นี้ปีหกห้าก็ยี่สิบห้าปี แถมงบประมาณจากรัฐบาลก็คอยช่วยผ่านกระทรวงต่างๆคนไทยจำนวนมากจะค่อยๆรู้ความจริงเรื่องตราฮาลาลรู้ความจริงเรื่องการเก็บเงินรู้ความจริงว่าคนไทยส่วนใหญ่ ไม่จำเป็นต้องกินสินค้ามีตราฮาลาล เขาจะต้องรู้เรื่องนี้ เราจะต้องทำงานกันอย่างขมีขมัน มันโกหกเป็นเสียงเดียวกันว่าฮาลาลเป็นคุณต่อประเทศไทย เพราะไม่มีตราฮาลาลต่างชาติเขาไม่ซื้อสินค้าจากไทยมันโกหกพร้อมกันเหมือนกันมุสลิมทุกคนโกหกแบบนี้ เพราะฉะนั้นบอกไปเลยว่าไม่ต้องมาโกหก ผู้ประกอบการบอกเองว่าส่งสินค้าไปประเทศอาหรับ คนอาหรับบอกว่าฮาลาลไม่ต้องเอาแค่อย.